โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่ถอนมาเมื่อกี้นะครับผมถอนไปไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับ ได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว เข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet 400 บาทครับผมทำอย่างไรไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา True Money Wallet ฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็มีการถอนเงิน และก็แจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับทำแบบไหนอย่างไรฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดต แล้วก็ถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin สำหรับแอป Tap Coin เนี่ยผมอัปเดตค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้แอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีทำเงินได้จริงแน่นอนนะครับรับเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ถอนเงินแล้วก็แจกซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับทำแบบไหนฝากติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะเดี๋ยวเรามากดที่เมนูฉันนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจะมีรูปซองจดหมายนะครับที่มีเครื่องหมายบวกนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมเป็นการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าเราอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับจะกรอกของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครก็กรอกของผมได้นะต่อมานะครับเรามาดูที่หน้าหลักนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการหาคะแนนจากการทำภารกิจต่างๆนะครับผมนะครับเราสามารถทำภารกิจเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้นะครับภารกิจมีอะไรบ้างการหมุนวงล้อนะครับการเล่นเกมการดูโฆษณาการกรอกโค้ดอั่งเปาแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับสำหรับภารกิจทั้งหมดตรงนี้นะครับเราสามารถติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจได้ทำภารกิจอย่างไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสำหรับแอปนี้นะครับผมเขาให้คะแนนอยู่ที่ 371,520 คะแนนเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่278 บาท.64 สตางค์ถือว่าให้เงินค่อนข้างเยอะนะวิธีการทำภารกิจนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับคำว่าภารกิจหนึ่งเลยคือการเล่นเกมนะครับอัปเกรดเมืองหลักเป็นระดับ 5 อัปเกรดเมืองหลักระดับ 10 ระดับ 17 นะครับก็คือเราจะต้องเล่นในแอปนี้นะครับดาวน์โหลดเกมมาปุ๊บเราก็เข้าไปเล่นเข้าไปทำภารกิจเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับก็ลองทำดูนะประมาณนี้และก็ยังมีแอปอื่นๆอีกเยอะนะครับที่เราสามารถทำภารกิจรับเงินได้นะครับผมนี่ครับลองเข้ามาเล่นดูนะเล่นเกมมินิก็ได้นะครับเกมตรงนี้เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ภารกิจรายวันสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ได้แล้วแต่ตัวเราเองนะครับแต่ถ้า เราอยากมีรายได้มากขึ้น อยากมีเงินเยอะขึ้น เราจะต้องแนะนำเพื่อนด้วย ซึ่งช่องทางการแนะนำเพื่อนตรงนี้สามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับผมการเชิญเพื่อนก็กดเชิญตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับนำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับก็อยู่ที่เราว่าเราจะแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับตรงนี้มีการจัดอันดับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองอันดับ 1ทำไปตอนนี้นะครับอยู่ที่ 39,400 บาทแล้วนะฮะแนะนำไปที่ 11,049 คนนะเราก็สามารถทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับโดยการแนะนำซึ่งผมก็ติดอันดับ 6 อยู่นะครับอันดับ 6 ประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนนะอยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูต่อไปนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับภารกิจรายวันตรงนี้ก็ทำได้ทุกวันเลยนะครับผมภารกิจอื่นๆนะครับก็มีประมาณนี้ต่อมานะครับมาดูที่การถอนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องของการถอนเงินการถอนเงินทำอย่างไรเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันสำหรับการถอนเงินนะครับ100 บาทขั้นต่ำเลยครับหรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับผมถ้ามันมีนะจำนวนรางวัลจำนวนเงินพิเศษเนี่ยถ้ามันขึ้นจำนวนเท่าไหร่เราก็กดดูนะครับพอเรากดแล้วเราดูที่เงื่อนไขนะว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบางคนไม่ดูแล้วก็ไม่เข้าใจเอ้ยทำไมผมถอนไม่ได้คอมเมนต์ถามมาทำไมผมถอนไม่ได้แอปถอนเงินไม่ได้แอปหลอกลวงนะครับผมก็ให้เราดูที่เงื่อนไขก่อนนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรเงื่อนไขเขาบอกว่าให้เรานะครับทำงานที่มีรายได้สูงสุดนะครับผมให้สำเร็จ 5 ครั้งในวันเดียวกัน 5 ครั้งเลยนะครับใช้ได้เฉพาะภารกิจที่มีรางวัล 300 เหรียญขึ้นไปสำหรับการทำภารกิจหาเงินให้สำเร็จเราก็ย้อนกลับมาดูนะครับตรงหน้าหลักนะครับผมภารกิจก็คือนี่ครับภารกิจทั้งหมดนี่เลย 1 2 3 4 5นะครับเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จ 5 แอปนะครับผมแอปไหนก็ได้ที่มีคะแนนเหรียญทองตรงนี้มากกว่า 300 ขึ้นไปนะครับเราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับภายในระยะเวลา 1 วันทั้ง 5 แอปเลยถ้าเราทำเสร็จทั้ง 5 แอปนะครับเราก็สามารถถอนเงิน 100 บาทได้นะครับก็คือภารกิจสำเร็จนะครับในส่วนของเงื่อนไขการถอนเงินนะผมก็จะทำการถอนเงินที่ 400 บาทนะครับเพราะว่าผมสามารถถอน 200 บาทได้ 2 ครั้งนะผมก็เลือก 200 แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับรอการตรวจสอบนะครับ 1-3 วันทำการนะครับถ้าเรารอภายใน 5 นาทีก็น่าจะเข้านะสำหรับการถอนเพราะว่าผมเคยถอนมาไม่เกิน 5 นาทีนะครับแต่ถ้า 5 นาทีแล้วยังไม่เข้านะครับก็รอ 1-3 วันนะเดี๋ยวถอนอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับถอนครบเรียบร้อยละ400 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ201 รายการ202 รายการนะครับก็รวมเป็น 400 บาทนะครับถอนไปเมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคม 2022 นะครับเวลานะครับ 13:47 นาทีตรงนี้เลยนะครับผมรอเงินเข้าไม่เกิน 5 นาทีนะครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการรับซองอั่งเปากันนะครับว่าต้องรับแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการรับซองอั่งเปา True Money Wallet ที่ผมจะแจกให้ในคลิปนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะครับทั้ง iOS และก็ Android เพราะว่าผมจะแจกผ่านแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยรีบไปดาวน์โหลดนะครับลิงก์การดาวน์โหลดของ iOS และก็ Android เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยหรือว่า จะเข้ามาที่ App Store หรือว่า Google Play ค้นหาชื่อตามนี้ติดตั้งได้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการสมัครสมาชิกของแอปนี้นะครับวิธีการสมัครไม่ยากนะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จกดเปิดแอปขึ้นมาให้เรากด continue นะครับในส่วนของ Google ด้านล่างนะครับเป็นการสมัครผ่านอีเมลพอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับเขาก็ให้เราตั้งนะครับในส่วนของ user ID เป็นการตั้งชื่อช่องของเรานะครับเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษชื่อเล่นชื่อจริงนะครับตั้งมั่วก็ได้นะครับผมแล้วก็กด next ด้านล่างพอเรากด next มาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการยินดีต้อนรับนะครับการเข้าใช้งานในส่วนของแอปนี้นะครับถ้าเราอยากรับคะแนนเริ่มต้นให้เรากดตรงนี้นะครับจะมีช่องให้เรากรอกรหัสโค้ดรหัสโค้ดผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับมี A 0 T Z V S 9 E นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดด้านล่างเลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดโอเคนะครับเพื่อที่จะเข้าใช้งานตัวแอปนะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาในหน้าแอปแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการกดค้นหานะครับกดเมนูที่2เลยจากนั้นนะครับผมกดคำว่าค้นหาด้านบนตรงนี้นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะครับ POMSRC 19นะนะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยถ้าเรากดค้นหาแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นฝั่งของวิดีโอให้เราเปลี่ยนฝั่งมาเป็น user นะครับเปลี่ยนไปปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะครับจากนั้นก็กด follow หรือว่ากดติดตามไว้นะครับอันนี้ก็เป็นช่องของผมนะครับที่ผมจะใช้ในการลงซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับสำหรับคนที่เคยรับอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบนะครับว่าผมจะลงแบบไหนอย่างไรผมมีตัวอย่างการลงซองอั่งเปาให้ดูนะอันนี้เป็นซองอั่งเปาที่ผมลงไว้นะครับผมนี่ครับซองนี้เลยนะครับซองอั่งเปา Wallet ผมจะลงให้แบบนี้นะครับแล้วก็พร้อม QR code เราสามารถกดติดตามหรือว่ากด follow ไว้นะครับพอเรากด follow เสร็จปุ๊บเมื่อผมลงมันจะได้แจ้งเตือนถ้าผมลงไปแล้วเนี่ยเราก็เข้ามากดดูคลิปปุ๊บแล้วเราก็ทำการสแกน QR code ตรงนี้รับซองอั่งเปา True Money Wallet ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรสแกนแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet แค่นั้นเลยนะครับง่ายๆนะวิธีการสแกนนะครับเราเข้าผ่านแอป Line นะครับมันจะมีการสแกนเนาะถ้าเป็น Android หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของ iPhone นะครับ iPhone เนี่ยมันสามารถสแกนได้นะครับมีช่องทางการสแกนหรือว่ามือถือใครใช้ Android อยากจะดาวน์โหลดแอปสแกนนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ App Store นะครับหรือว่า Google Play นะครับติดตั้งได้เลยนะนี่ครับสแกนแล้วก็รับเงินได้เลยนะครับผมจะลงให้ประมาณนี้นะครับเวลาในการลงซองอั่งเปานะครับผมก็จะแจ้งในคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอที่ผมลงใน YouTube นะครับผมจะลงประมาณกี่โมงนะครับก็กดติดตามไว้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่ถอนมาเมื่อกี้นะครับผมถอนไปไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet 400 บาทนะครับผมทำอย่างไรไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา True Money Wallet ฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของแอป Tap Coin นะครับผมก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ